สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Audi A สี่ นะครับผม ราคาเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ สี Midnight Blue ครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผมวิ่งทางไกลได้สบายๆ ประหยัดด้วยนะครับ แต่เบาๆก็พุ่งครับผม รถวิ่งดีครับผม เทียบกับรถยุโรปในรุ่นเดียวกันวิ่งเดียวกันเยอะเลยนะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ไฟหน้าสว่าง หน้าต่างไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเลยนะครับ ขึ้นลงออโต้ รถประวัติดีมากๆนะครับ บุ๊กเซอร์วิสมีนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยมานะครับ เป็น อาร์ เอส มา พวงมาลัยก็ราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับผม สี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สียืนถ่ายเงายังเห็นรูปตัวเองนะครับผม แอร์เย็นมากเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นเงียบเลี้ยวสุดไม่ดังเลยนะครับ ตัวถังสวย เบาะสวยนะครับ เบาะหนังไม่ขาด ในรูปยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับผม เครื่องเสียงบลูทูธนะครับผม ลำโพงไพโอเนีย ทะเบียนหมวดใหม่นะครับ ภาษีไม่ขาดผม มีประกันชั้นสามถึงเดือนสิบเอ็ดนะครับผม หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ สายพานเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ น้ำมันเครื่องเพิ่งเซอร์วิสมาใหม่นะครับผม ใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ ภายในสวยหรูนะครับ นะครับผม สวยคุ้มค่าคุ้มราคาผม หกหมื่นเก้าพัน บาท แอร์ออโต้นะครับผม ระบบแอร์ออโต้ มีเครื่องเล่นเพลงนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับผม รถสวยๆนะครับ ตัวรถยังสวยผม เกียร์ออโต้ คู่มือ book service มีครบนะครับผม มีประวัติรถให้ดูเลยนะครับ ยางดอกเหลือๆนะครับ ใช้อีกยาวเลยนะครับผม ยางปี ยี่สิบ ใช้ได้อีกปีสองปีสามปีนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ผม เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ